นารูโตะอุซุมากิกำลังฝึกฝนวิชาเซียนในป่าลึก จู่ๆพลังงานปริศนาก็พุ่งเข้าใส่ร่างเขาทำให้เขาสัมผัสได้ถึงแรงดึงอันมหาศาล ภาพรอบตัวบิดเบี้ยวก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง นารูโตะพบว่าตัวเองอยู่ในป่าที่เขียวชอุ่ม ท้องฟ้าสดใส และบรรยากาศที่แตกต่างจากโลกนินจาอย่างสิ้นเชิง เสียงแมลงและกลิ่นอายของธรรมชาติทำให้เขารู้สึกงงงวย กลิ่นดินชื้นและดอกไม้ป่าลอยมาปะทะ โลกใหม่นี้มีเสน่ห์แปลกประหลาด เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนดังแว่วมาแต่ไกล ชวนให้เขาค้นหา นารูโตะลุกขึ้นยืน ปรับสายตาให้คุ้นเคยกับแสงแดดที่ส่องหลอดใบไม้ลงมาอย่างอ่อนโยน จิตใจที่เคยสับสนเริ่มตั้งมั่น ความมุ่งมั่นตามแบบฉบับของนารูโตะกลับคืนมา เขาต้องหาทางกลับบ้าน แต่ในระหว่างนี้เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากโลกที่ไม่คุ้นเคยนี้ ภาพมุมสูงค่อยๆเผยให้เห็นค่ายมวยไทยโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าไม้ อาคารไม้เก่าแก่สะท้อนถึงกาลเวลาที่ผ่านไป นารูโตะเดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง สายตาไปพบกับชายชราผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ท่านคือครูสมชาย ปรมาจารย์มวยไทย ผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น ครูสมชายต้อนรับนารูโตะด้วยความยินดี พร้อมเสนอที่พักและสอนวิชาอันล้ำค่า มวยไทย ศิลปะการต่อสู้ที่เน้นความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ นารูโตะเรียนรู้ท่าทางการตั้งรับ การออกหมัดที่ทรงพลัง และการเตะที่เฉียบคม เขาค้นพบว่าการต่อสู้แบบนี้แตกต่างจากการใช้คาถานินจาอย่างสิ้นเชิง แต่มันกลับเสริมสร้างความแข็งแกร่งภายในได้อย่างน่าประหลาดใจ ความผูกพันระหว่างศิษย์ต่างมิติกับปรมาจารย์ผู้ทรงภูมิเริ่มก่อตัวขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบและความท้าทาย ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็พลันเปลี่ยนเป็นสีทองอาราม แสงสว่างเจิดจ้าสาดส่องลงมา ร่างของชายหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยพลัง และรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความกระหายในการต่อสู้ปรากฏขึ้น เขาก็คือซุนโกคู นักรบชาวไซยากผู้แข็งแกร่งจากอีกจักรวาล โกคูสัมผัสได้ถึงพลังงานลึกลับที่กำลังคุกคามโลกใบนี้ และมองหาสุดยอดคู่ต่อสู้ นารูโตะและโกคูพบกันโดยบังเอิญ การปะทะกันของสองพลังที่แตกต่างแต่ยิ่งใหญ่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดเล็กน้อย ทั้งสองตั้งท่าพร้อมประจันหน้า หมัดแรกของนารูโตะที่ผสมผสานวิชามวยไทย เข้ากับการปล่อยจักระปะทะเข้ากับหมัดของโกคูที่เต็มไปด้วยพลังงานธรรมชาติ การปะทะกันนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งป่า เป็นการเริ่มต้นของการเผชิญหน้าที่ยิ่งใหญ่ พลังงานประหลาดที่แผ่ออกมาจากการต่อสู้ของนารูโตะและโกคู ดึงดูดให้องค์รักเงามืดปรากฏกายขึ้น เงาดำทำมืดลอยเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันดูดกลืนพลังชีวิตจากชาวบ้านในละแวกนั้นอย่างชั่วร้าย ผู้คนอ่อนแรงล้มลงด้วยความหวาดกลัว นารูโตะและโกคูเห็นภาพนั้นก็รีบพุ่งเข้าขัดขวาง แต่พลังขององค์รักเงามืดนั้นรุนแรงเกินคาด ขณะที่พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับภัยร้าย จู่ๆภาพของซากุระฮารุโนะเพื่อนร่วมทีมของนารูโตะก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยความรู้ทางการแพทย์และพลังในการรักษาอันยอดเยี่ยม ซากุระรีบเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อ่อนแรง ทักษะของเธอเติมเต็มความสามารถของการต่อสู้ของนารูโตะและโกคูทำให้การป้องกันมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ครูสมชายผู้เห็นเหตุการณ์ได้เปิดเผยความจริงอันน่าตกใจ องค์รักเงามืดคือวิญญาณโบราณที่ถูกกักขังมานานนับพันปี และถูกปลุกขึ้นมาด้วยพลังงานลบที่เพิ่มสูงขึ้นในยุคปัจจุบัน มันมีเป้าหมายเพื่อรวบรวมพลังงานชีวิตให้มากพอที่จะเปิดประตูมิติสู่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งอาจนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่ นารูโตะและโกคูตระหนักถึงอันตรายที่แท้จริง ทั้งสองเริ่มฝึกฝนร่วมกันอย่างจริงใจ นารูโตะนำท่า MuayThai อันแข็งแกร่งมาผสมผสานกับวิชานินจาและพลังจักระของตนเอง ขณะที่โกคูปลดปล่อยพลังที่เหนือขีดจำกัด การฝึกซ้อมที่เข้มข้นนี้ทำให้ทั้งคู่เข้าใจถึงแนวทางการต่อสู้ของกันและกันมากขึ้น เสริมสร้างความแข็งแกร่งและความสามัคคีให้เบ่งบาน การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับองค์รักเงามืดเริ่มขึ้น ณ วัดโบราณที่ตั้งอยู่บนเนินเขา แสงสีเขียวอันน่ากลัวของมันแผ่ออกมาทั่วบริเวณ นารูโตะ โกคู และซากุระยืนหยัดเคียงข้าง การปะทะกันของพลังนินจา คาราเต้ และ MuayThai ระเบิดออกอย่างดุเดือด หมัดของนารูโตะพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วประดุจสายลม เตะของโกคูสร้างแรงอัดมหาศาล และท่า MuayThai ของครูสมชายก็ถูกนำมาใช้เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ซากุระคอยสนับสนุนด้วยการรักษาและพลังโจมตีระยะไกล ภาพสโลโมชั่นเผยให้เห็นการออกหมัดและเตะที่แม่นยำ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลังและความตั้งใจ พวกเขาร่วมกันฝ่าฟันการโจมตีที่รุนแรงขององค์รักเงามืด แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและกล้าหาญที่แท้จริง ในที่สุดองค์รักเงามืดก็พ่ายแพ้ สลายกลายเป็นแสงเล็กๆลอยไปในอากาศ ความวุ่นวายยุติลง ประเทศไทยกลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง นารูโตะและโกคูแลกเปลี่ยนคำพูดอำลาพร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยมิตรภาพ พวกเขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเติบโตขึ้นจากการผจญภัยครั้งนี้ ซากุระเองก็แข็งแกร่งขึ้น เธอได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญของความรู้และการเอาใจใส่ ครูสมชายมองดูทั้งสามด้วยความภาคภูมิใจ ภาพมุมสูงของไทยปรากฏขึ้นอีกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความสวยงามและสงบสุขที่กลับคืนมา มิตรภาพที่ข้ามมิติ วัฒนธรรม และเผ่าพันธุ์ได้ถูกจุดประกายขึ้นอย่างแท้จริง